อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน iOS สิบแปด ส่วนของ VoiceOver นะครับ ก็คือสอนใช้ VoiceOver มี Tutorial มาให้สำหรับผู้ใช้มือใหม่ได้เรียนรู้ VoiceOver ด้วยตนเองได้แล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ใช้ VoiceOver บน iPhone นะครับ โอเค เริ่มต้นปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยที่อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน สิบแปดจุดศูนย์ แล้วนะครับ เบื้องต้นก็ หนึ่ง นิ้วปัดขวาปัดซ้ายหา
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
ไอคอนการตั้งค่านะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ผมยังใช้เสียงกันยาคุณภาพสูงอยู่นะครับ ก็ผมถนัดแบบนี้เนาะก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การตั้งค่ากันเลยครับอ่ะอันนี้ผมก็ใช้วิธีการถ่ายเป็นเป็น
การตั้งค่า
Bird Eye View ลงมานะครับ เห็นเต็มไม่เต็มไงขออภัยนะครับ ไม่ได้บันทึกหน้าจอเพราะว่าถ้าใช้บันทึกหน้าจอเนี่ย Sound Effect บางอย่างมันหายไปเนาะโอเค พอเราเข้ามาในการตั้งค่าแล้ว หนึ่ง นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
แบบทั่วไปปุ่ม
หา
การช่วยการเข้าถึงปุ่ม
การช่วยการเข้าถึงนะครับ ปัดผ่าน Wi-Fi Bluetooth Cellular ทั่วไปจนเจอการช่วย
ทั่วไปการช่วยการเข้าถึงปุ่ม
การเข้าถึงนะครับ เจอ Accessibility หรือตัวนี้แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้ามาครับ การช่วยการเข้าถึง
การช่วยการเตือน การตั้งค่าการช่วยการเข้าถึงต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้คุณ
อ่า เนี่ยบางครั้งถ้าคุณใช้งานครั้งแรกนะครับ เขาก็จะมีการเตือนแบบนี้มาเออเดี๋ยวนี้การช่วยกันเข้าถึงมีการเตือนด้วยนะ เราก็ปัดขวามาที่
การแจ้งเตือนอาจรวมถึงการเตือนเสียง
เนี่ย
และไม่อนุญาต ปุ่ม อนุญาต ปุ่ม
อนุญาตดีกว่าเผื่อมีฟีเจอร์ใหม่ๆของการช่วยกันเข้าถึง จะได้มีการเตือนมาให้เราเพื่อจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เร็วกว่าคนอื่นเขาอนุญาตครับปัดขวามาแต่ถ้าใครไม่เตือนตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ผิดปกติของผมเนี่ยเข้ามาตั้งแต่เช้าเพิ่งเตือนตอนนี้เองอ่ะเคาะปัดขวามาที่อนุญาตแล้วเคาะไป
การตั้งค่า การช่วยการเข้าถึง หัวข้อการตั้งค่าการช่วยการเข้าถึงปรับ iPhone ให้การมองเห็น
แล้วเราก็ปัด ขวามา
หัวข้อ
การมองเห็นหัวข้อปัดขวาอีกที
Voice over เปิดปุ่ม
voice over นะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปใน voice over กันเลยครับปึ๊บ
การตั้งค่า Voice over ปุ่มสวิตช์เปิด
อ่าการตั้ง
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เราก็ปัดขวามา
Voice over อ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกบนหน้าจอแตะหนึ่งครั้งเพื่อเลือก
ขวามา หนึ่งนิ้วปัดขวามา
แตะสองครั้งเพื่อให้สิ่งที่เลือกอยู่ทำงานเรียนรู้เพิ่มเติม
หนึ่งนิ้วปัดขวามา
ลิงก์
อ่าเราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมตรงนี้ได้แต่เราก็ปัดขวามา
แตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงานลิงก์ มีอะไรใหม่ใน Voice over ลิงก์
ใครอยากจะรู้ว่า
แตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงานลิงก์
มีอะไรใหม่ใน voice over บน iOS สิบแปด สามารถกดเข้าไปแล้วก็เรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆได้นะครับผมเคยทำไปตอน iOS สิบแปด ตัวเบต้าแล้วก็ข้อมูลเดียวกันนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้กดเข้าไปอ่านได้ได้เลยนะปัดขวามาครับ
ฝึกหัดใช้ Voice over ปุ่ม
ฝึกหัดใช้ voice over ก็เหมือนเดิมนะครับเรียนรู้ว่าเขาจะมีพื้นที่สัมผัสให้เราอย่างเช่นเราหนึ่งนิ้วแตะลงไปเขาก็จะบอกหนึ่งนิ้วแตะอ่าเราสองนิ้วแตะเขาก็บอกสองนิ้วอย่างเงี้ยครับผมใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมปัดขวามา
สอนใช้ Voice over ปุ่ม
นี่แหละครับฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาเขาบอกว่าทำให้มีรูปแบบการสอนแบบ Interactive หรือมีปฏิสัมพันธ์ครับผมเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากที่จะมาทบทวนพื้นฐานของตัวเองในการ นำทางด้วย VoiceOver ทั้งหมดเพื่อควบคุม iPhone ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หรือผู้ใช้มือใหม่ด้วยก็สามารถเข้ามาเรียนรู้กับ Tutorial หรือโหมดสอนใช้นี้ได้กับเมนูสอนใช้เนี่ยครับ
ฝึกสอนใช้ VoiceOver ปุ่ม
เราเข้าไปเรียนรู้กันดีกว่าครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
เลือกอยู่เลือกรายการถัดไปในแต่ละหน้าของการฝึกใช้นี้ คุณจะได้เรียนรู้คำสั่งนิ้วใหม่ของ VoiceOver โดย VoiceOver อาจถูกจำกัดในบางหน้าเพื่อให้สามารถฝึกใช้คำสั่งนิ้วที่สอนได้
อ่า
VoiceOver จะอ่านออกเสียงรายการที่เลือกอยู่บนหน้าจอโดยอัตโนมัติ เช่น ข้อความหรือปุ่ม คุณสามารถควบคุมที่จะเลือกรายการใดได้โดยย้ายการเลือกในการเลือกรายการถัดไปบนหน้าจอ ให้ใช้หนึ่งนิ้วปัดจากซ้ายไปขวา ใช้หนึ่งนิ้วปัดจากซ้ายไปขวาตอนนี้เพื่อไปยังหน้าถัดไป ใช้หนึ่งนิ้วปัดจากซ้ายไปขวาตอนนี้เพื่อไปยังหน้าถัดไป
เขาบอกให้เราใช้หนึ่งนิ้วก็พูดง่ายๆครับหนึ่งนิ้วปัดปัดขวาครับอ่ะผมหนึ่งนิ้วปัดขวาอ่ะสำเร็จครับ
เลือกรายการก่อนหน้า คุณเพิ่งได้ฝึกใช้คำสั่งนิ้วเพื่อเลือกรายการถัดไป ในการเลือกรายการก่อนหน้าบนหน้าจอ ให้ใช้หนึ่งนิ้วปัดจากขวาไปซ้าย ใช้หนึ่งนิ้วปัดจากขวาไปซ้ายตอนนี้เพื่อไปยังหน้าถัดไป
อ่าเขาบอกว่าอ่าเราจะไปใช้เมนูคือเหมือนกับว่าฝึกให้เราอะครับเมื่อกี้ปัดจากขวาปัดจากซ้ายไปขวาก็คือไปข้างหน้าใช่ไหมครับผมเหมือนกับไปที่ item ถัดไป item ถัดไปตอนนี้เขาอยากให้เราปัดจากขวาไปซ้ายด้วยหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับแต่ถ้าผมไปหนึ่งนิ้วปัดขวาอีกอ้าวไม่สำเร็จครับก็คือเราไม่ได้ทำ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดจากขวาไปซ้ายตอนนี้เพื่อไปยังหน้าถัดไป
เนี่ย เขาบอกให้เราทำตามที่เขาสอนนะครับก็คือฝึกปัดถ้าเราทำสำเร็จนะผมหนึ่งนิ้วปัดขึ้นไม่สำเร็จเขา
ใช้หนึ่งนิ้วปัดจากขวาไปซ้ายตอนนี้เพื่อไปยังหน้าถัดไป
เขาก็จะบอก ให้เราทำใหม่ก็คือหนึ่งนิ้วปัดจากขวาไปซ้ายก็คือหนึ่งนิ้วปัดไปทางซ้ายครับผมปุ๊บสำเร็จเนี่ย
เลือกเพื่อสั่งทำงานรายการ รายการบางอย่างสามารถถูกเลือกเพื่อให้สั่งการทำงานเริ่มต้นของรายการได้ การทำงานนี้คล้ายกับการคลิกเมาส์ที่รายการ หรือกดปุ่มเพื่อส่งแบบฟอร์ม ในการเลือกเพื่อสั่งทำงานรายการที่เลือก ให้ใช้หนึ่งนิ้วแตะหน้าจอสองครั้ง ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อไปยังหน้าถัดไป
เขาก็จะบอกให้เรานะครับใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งอย่างเช่นเราอยากที่จะถ้าเป็นคนตาดีคือเอาเมาส์ไปอยู่ที่ไอคอนนั้นแล้ว double click คลิกซ้ายคลิกคลิกอ่าแต่ถ้าเป็นคนตาดีทั่วไปนะครับอยู่ที่ไอไอคอนโทรศัพท์เขาจิ้มลงไปก็คือเข้าเลยแต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver เนี่ยเราจะเขาแนะนำให้ใช้วิธีการ
ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อไปยังหน้าถัดไป
เนี่ย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งจะเป็นการเลือกเข้าไปที่เข้าไปใช้งานสิ่งนั้นอย่างเช่นเมื่อกี้โทรศัพท์เราก็ต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งถ้าคุณใช้งาน VoiceOver
ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อไปยังหน้าถัดไป
เขา เขาก็จะบอกให้เราพยายามให้เราอ่ะถ้าผมเป็นหนึ่งนิ้วปัดขวาไม่ได้อย่างเงี้ยหนึ่งนิ้วปัดซ้ายไม่ได้
X ตอนนี้ Zero ตุกลางเพบูลแถลงล่าสุดเงินดิจิมอนไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องกดลิงก์ใครเสียเวลาลงทะเบียนลบจุดไข่ปลาสามจุดไฟล์แนบใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อไปยังหน้าถัดไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เงินดิจิมอนเดี๋ยวนะ มีการแจ้งเตือนมาขออภัยนะครับเขาบอกให้ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อไปยังหน้าถัดไป
อ้าวเราลองทำทำให้สำเร็จนะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเรียบร้อยผ่านแล้วครับ
ฝึกใช้การนำทางตอนนี้คุณจะได้ฝึกใช้คำสั่งที่คุณเพิ่งเรียนรู้โดยการนำทางไปยังหน้าฝึกใช้หน้าฝึกใช้ทั้งหมดเช่นเดียวกับหน้าฝึกใช้นี้จะมีขั้นตอนให้ทำตามพื้นที่ฝึกและปุ่มดำเนินการต่อเมื่อคุณทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้วคุณจะได้ยินเสียงหนึ่งและ VoiceOver จะออกเสียงขั้นตอนถัดไปขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกปัดไปทางขวาเพื่อเลือกปุ่มที่ชื่อว่าฝึกใช้
เขาก็จะบอกว่าให้เราตอนนี้หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ จนเจอปุ่มฝึกใช้แล้วหนึ่งน่าจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะ ผมปัดขวามา
ฝึกใช้ปุ่มทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้ว
นี่
ตอนนี้ให้ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงานปุ่ม
พอเราปัดขวามาเจอฝึกใช้แล้ว เขาก็จะบอกให้ผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อเริ่มทำงาน แต่ถ้าผมไปหนึ่งนิ้วปัดซ้าย
ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงานปุ่ม
เนี่ยไม่ได้ต้องหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ฝึกใช้ปุ่ม
อ่าพอเจอฝึกใช้แล้ว เขาบอกให้เราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เพื่อทำ step นี้สำเร็จครับ อยู่ที่ปุ่มฝึกใช้แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้ว
นี
ตอนนี้ให้ปัดไปทางขวาอีกครั้งเพื่อไปยังปุ่มดำเนินการต่อ
่สำเร็จ
ฝึกใช้
เขาก็จะให้เราหนึ่งนิ้วปัดขวาเขาบอกแล้วนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวาให้ไปที่ปุ่มดำเนินการต่อ แต่ถ้าผมปัดปัดซ้ายล่ะ
ปัดไปทางขวาอีกครั้งเพื่อไปยังปุ่มดำเนินการต่อ
เนี่ยไม่สำเร็จใช่ไหมครับ ถ้าสำเร็จจะมีเสียงดังปึ้งอ่าเราก็ปัดขวามา
ทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้ว ตอนนี้ให้ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงานปุ่มดำเนินการต่อ
อ่า นี่ครับนี่ครับ
ใช้ฝึกใช้ปุ่มดำเนินการต่อปุ่ม
จริงๆเราต้องปัดขวามาที่ดำเนินการต่อนะครับ ปัดขวามาที่ดำเนินการต่อดังปึ้งแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเนี่ย
ฝึกดำเนินการต่อปุ่ม
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ้ง
แตะเพื่อเลือกและอ่านออกเสียงรายการ อีกวิธีหนึ่งในการเลือกรายการคือการแตะหน้าจอทุกตำแหน่งที่คุณสัมผัสหรือแตะ voice over จะเลือกและอ่านออกเสียงรายการที่อยู่ใต้นิ้วของคุณ คุณสามารถแตะบริเวณต่างๆบนหน้าจอ หรือลากนิ้วเพื่อเลือกรายการอื่นได้ทันทีดำเนินการต่อปุ่ม
เนี่ยเขาสอนเราทุกอย่างเลยนะ อีกวิธีคือการแตะนะครับ อย่างเช่นผมแตะไปตรงกลางหน้าจอ
ปัดไปทางขวาเพื่อไปยังพื้นที่ฝึกฝึกใช้ส่วนผสมของสลัดผลปัดไปทางแตะเพื่อปัดไปฝึกสตรอเบอรี่
เนี่ย เนี่ย นี่สตรอเบอรี่อ่าเราแตะเนี่ยสตรอเบอรี่
แพรส่วนผสมของสลัดผลไม้แอปเปิลทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้วตอนนี้ให้ลากสตรอเบอรี่
เนี่ย นี่ นี่
สตรอเบอรี่แพรองุ่นแพร
องุ่นนี่อันเนี้ยคือข้างล่างก็จะมีสตรอเบอรี่ลูกแพรลูกองุ่นครึ่งล่างหน้าจอนะครับ ให้คุณลองแตะแล้วยกเนี่ย
แอปเปิล
เนี่ยแอปเปิลเนี่ยครับ
แอปเปิล
แอปเปิล
ดำเนินการต่อปุ่ม
อ่าแล้วก็
ฝึกใช้แอปเปิล
อ่าเมื่อเราทำขั้นตอนเขาเขาบอกสำเร็จแล้วให้ปัดขวามาที่ปุ่ม
ดำเนินการต่อปุ่ม
ดำเนินการต่อนี่แหละครับเขาจะเป็นโหมดสอนใช้แบบมี interactive นะครับ เดี๋ยวเราลองดำเนินการต่ออีกสักนิดนึงนะกดหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ดำเนินการต่อ
เลื่อนในพื้นที่เลื่อนการทำคำสั่งนิ้วเลื่อนจะเลื่อนไปยังหน้าจอหรือหน้าในทิศทางที่คุณเลื่อนคุณสามารถใช้สามนิ้วปัดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเพื่อทำคำสั่งนิ้วเลื่อนได้ให้ฝึกใช้คำสั่งนิ้วตอนนี้ดำเนินการต่อปุ่ม
เขาก็จะบอกให้เรานะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนหน้าใช่ไหมครับอ่าสามนิ้วปัดขึ้นสามนิ้วปัดลงสามนิ้วปัดซ้ายสามนิ้วปัดขวาเป็นการเปลี่ยนหน้านะครับ หรือเลื่อนไปยังหน้าถัดไป เลื่อนไปยังหน้าก่อนหน้า ผมจะลองใช้สามนิ้วปัดมาทางอ่ะสามนิ้วปัดขึ้นอ้าวเดี๋ยวนะ
ปัดไปทางขวาเพื่อเลือกพื้นที่เลื่อนแนวตั้ง
อ่าโอเคเนี่ยอย่างอันนี้สามนิ้วปัดขวาใช่ไหมอ่า
หน้าที่สองจากสาม
นี่ปัดขึ้น
ปัดไปทางขวาเพื่อหน้าที่สามจากสามหน้าที่สองจากสามหน้าที่สามจากสาม
ปึ๊บ อ่าอันนี้อันนี้เขาเขาไม่มีนี่ละ
เลื่อนในพื้นที่เลื่อนหน้าที่สองจากสอง
เนี่ย
หน้าที่หนึ่งจากสอง
ในพื้นที่เขาก็บอกให้ผมทำอย่างนี้นะ
ปัดไปทางฝึกใช้ทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้วตอนนี้ให้ใช้สามนิ้วปัดขึ้นเพื่อเลื่อนลงดวงจันทร์
อ่าโอเค สามนิ้วเพื่อเลื่อนลงเหรอสามนิ้วเพื่อเลื่อนลงอ่าเดี๋ยวนะ
ดวง
ดวงจันทร์ปึ๊บ
ปัดไปทางขวาเพื่อเลือกหน้าที่หนึ่งจากสามหน้าที่สองจากสามทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้ว
ปึ๊บ
ตอนนี้ให้ปัดไปทางขวาเพื่อเลือกพื้นที่เลื่อนแนวนอน หน้าที่สามจากสาม
ถ้าปัดไปทางขวาเหรอ เนี่ยเราก็ต้องทำตามเขานะ บางอันผมเองก็ต้องบอกว่านี่คือการเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็ฟังแล้วก็เรียนรู้กันไปตามที่เขาสอนนะครับ ตกลงหมอคอมสอนดีหรือสอนไม่ดี แต่ว่าถ้าคุณอยากที่จะเรียนตาม Apple สอนก็เข้ามาที่สอนใช้ VoiceOver นะครับ เออ บางทีผมเองก็ต้องมาฝึกเรียนตรงนี้ใหม่ เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับ Apple ใช่ไหมเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้ อืม ตอนนี้
การตั้งค่า
ยังเรียนไม่จบนะ ซึ่งเวลาที่เราเรียนไม่จบนะครับ อืม เดี๋ยวเราเราลองใหม่นะครับ สมมุติว่า
แถบการตั้งค่าทำงานอยู่กำลังการตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
ผม ปิดการตั้งค่าไปแล้ว เข้าไปการตั้งค่าใหม่
แต่สองครั้งสตรีมการตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งราย
อ่า เข้าไปที่การช่วยการเข้าถึงใหม่
แบตเตอรี่ปุ่ม
เดี๋ยว
ฮอตสปอร์ส่วนบุคเซลลูฮอตแบตเตอรี่ทั่วไปการช่วยการเข้าถึงปุ่ม
อยู่ไหนเนี่ย แล้วก็เข้าไปที่การช่วยการเข้าถึงปุ๊บ
การช่วยการเข้าถึงหัวข้อ
แล้วก็ไปปัดไปหา voice over
ปรับ iPhone การมองเห็น voice over เปิดปุ่ม
เคาะเข้าไปครับ
voice over ปุ่มสวิตช์เปิด
แล้วก็ปัดไปที่สอนใช้
แต่สองครั้ง voice over แต่หนึ่งครั้งแต่สองครั้งเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมมีอะไรใหม่นะฝึกหัดใช้สอนใช้
voice over
voice over ปุ่ม
พอที่สอนใช้ voice over เคาะเข้าไปครับ
เลือกอยู่หน้าคอลเลกชันเรียนรู้วิธีใช้ voice over ในการฝึกใช้นี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีใช้ voice over เพื่อนำทางและใช้ iPhone ของคุณขั้นตอนบางอย่างอาจไม่สามารถใช้ได้หากคุณมีการกำหนดค่า voice over และ voice over อาจถูกจำกัดตลอดทั้งการฝึกใช้ปุ่ม
เออ คือในในนี้นะครับ เขาก็บอกว่าเออคุณต้องใช้ voice over เป็นการตั้งค่าแบบมาตรฐานนะ คราวนี้เราปัดขวามา
หน้าคอลเลกชันนำทางตัวหมุน
ปัดขวามา
voice over ปุ่ม
ขวามา
ฝึกใช้คำสั่งนิ้ว voice over ขั้นสูงปุ่ม
เนี่ย เขาก็จะมีเมนูต่างๆเนี่ย
ตัวหมุน voice over ปุ่ม
ให้เราเรียนรู้ตัวหมุน
ฝึกใช้คำสั่งนิ้ว voice over ขั้นสูงปุ่ม
ฝึกใช้นิ้ว voice over ขั้นสูงด้วย
ป้อนข้อความด้วย voice over ปุ่ม
เนี่ย ป้อนข้อความด้วย voice over คือมีโหมดสอนใช้ให้คุณ แล้วก็เดี๋ยวนะ
ฝึกใช้ตัวหมุนนำทางเรียนรู้คำดำเนินการต่อคอลเลกชันดำเนินการต่อจากคราวที่แล้วเลื่อนปุ่ม
นี่ ดำเนิน คือจะมีปุ่มหนึ่งก็คือดำเนินการต่อจากครั้งที่แล้ว คุณไปเลือกบทเรียนเองได้ คุณปัดขวามาเรื่อยๆ ก็จะมีบทเรียนที่เขามีเป็นบทที่หนึ่งบทที่สองเขาเขาไม่ได้บอกบทที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาจะมีหมวดให้เราเข้าไปเรียนรู้ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ตามขั้นตอนเนี่ย แล้ววันนี้เรียนไปแบบเมื่อกี้ผมเรียนไปผ่านไปสองสามขั้นแล้วเผอิญว่าเออไม่อยากเรียนแล้ววันนี้ แต่พรุ่งนี้มีไฟขึ้นมากลับมาเรียนก็มาที่เดิมครับ มาที่การตั้งค่า มาที่การช่วยกันเข้าถึง มาที่ voice over แล้วมาที่สอนใช้ voice over เข้ามานะครับ ที่สอนใช้ voice over แล้วปัดขวามาที่
คอลเลกดำเนินการต่อจากคราวที่แล้วเลื่อนปุ่ม
ดำเนินการต่อจากคราวที่แล้วครับ ก็อยู่ที่เมนูเลื่อนนะครับ ที่เราอยู่ สาม นิ้วปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวา ที่ผมยังเออยังเรียนไม่จบ อืมหมอคอมยังเรียนไม่จบ สาม นิ้วยังไม่ได้ อ่ะก็ต้องกดเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ
เลื่อนในพื้นที่เลื่อนการทำคำสั่งนิ้วเลื่อนจะเลื่อนไปยังหน้าจอหรือหน้าในทิศทางที่คุณเลื่อนคุณสามารถใช้สามนิ้วปัดไปในทิศฝึกใช้ทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้วตอนนี้ให้ใช้สามนิ้วปัดขึ้นเพื่อเลื่อนลงดวงจันทร์
เนี่ยครับ ตอนนี้ตอนนี้เขาให้เราทำอะไร นี่ครับ เนี่ย สามนิ้วสามนิ้วปัดขึ้น
หน้าที่สองจากสองทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้วตอนนี้ให้ปัดไปทางขวาเพื่อเลือกพื้นที่เลื่อนแนวนอน
ให้ อ่า เราต้องมาอยู่ที่ตอนนี้เขาบอกให้เราเราทำอะไรนะอีกทีได้ไหมสามนิ้วปัดเลยนะ ปึ๊บ แนวนอนเหรอ แนวนอนปึ๊บ เดี๋ยวนะ เขาให้ทำอะไร
กลับทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้วตอนนี้ให้ใช้สามนิ้วปัดจากขวาไปซ้ายเพื่อเลื่อนไปทางขวาดวงจันทร์
อ้าว สามนิ้วปัดขวาไปซ้ายนี่
ทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้ว
อ่า
ตอนนี้ให้ใช้สามนิ้วปัดจากซ้ายไปขวาเพื่อเลื่อนไปทางซ้าย
สามนิ้วปัดจากซ้ายไปขวา
ทำตามขั้นตอนสำเร็จแล้ว คุณทำตามขั้นตอนทั้งหมดในหน้านี้สำเร็จแล้ว
อ๋อ แล้วเราก็ต้องปัดขวาไปที่หนึ่งนิ้วปัดขวาแล้วทีนี้
กลางแจ้ง
อ่า
กลางแจ้ง ดำเนินการต่อ ปุ่ม
ดำเนินการต่อครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เออ เริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจหลักการแล้ว เราต้องอยู่ที่ปุ่มฝึกใช้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเขาตรงนั้นว่าเขาจะให้เราปัดยังไงยังไงยังไง อ่า อย่างนี้ตรงนี้ครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
หยุดพักเสียงพูดของ VoiceOver คุณสามารถปิดใช้งาน VoiceOver เป็นการชั่วคราวได้โดยใช้คำสั่งนิ้วหยุดพัก การใช้คำสั่งนิ้วหยุดพักซ้ำ หรือการย้ายการเลือกไปยังรายการอื่นจะเริ่มเสียงพูดอีกครั้ง ใช้สองนิ้วแตะหนึ่งครั้ง
อ๋อ สองนิ้วแตะหนึ่งครั้ง ปึ๊บ
ทำตามขั้นตอนบทเรียนก่อนหน้า ปุ่ม
นี่ครับ อ่า เดี๋ยวนะ
หยุดพักเสียงพูดของ Voice Over คุณ
เนี่ยสองนิ้ว สองนิ้วแตะหนึ่งครั้งก็คือหยุด สองนิ้วแตะอีกหนึ่งครั้ง
สามารถปิดใช้งาน Voice Over เป็นการชั่วคราวได้โดยใช้คำสั่งนิ้วหยุดพักการใช้คำสั่งนิ้วหยุดพักซ้ำหรือการย้ายการเลือกไปยัง
ก็คือพูดใหม่ โอ้ เนี่ยสองนิ้ว สองนิ้วแตะหนึ่งครั้ง หยุดเสียงพูด voice over ชั่วคราว แล้วสองนิ้วแตะอีกหนึ่งครั้ง
รายการอื่นจะเริ่มเสียงพูดอีกครั้ง
นะสำเร็จนะ ไม่ยาก คุณก็ปัดขวามาที่ปุ่ม
ใช้สองนิ้วแตะดำเนินการต่อปุ่ม
ดำเนินการต่อ แล้วไปบทเรียนต่อไปกัน โอ้ผมทำได้ ทุกคนก็ต้องทำได้ มันไม่ยาก เรียนรู้ง่ายๆแบบนี้ โอ้โห แล้วผมตกงานแน่เลยแบบนี้ครับ เพราะว่ามี สื่อการสอน voice over อยู่ใน <laughs> อยู่ใน iPhone เรียบร้อยแล้ว คุณเรียนรู้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ตามกระบวนการที่ถูกต้องของ Apple กันเลย โอเค ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปเรียนให้จบ ใครที่เอ่อรู้สึกว่าเมนูนี้ไม่มีประโยชน์จริงๆ มีประโยชน์มากมาย เหมาะกับแบบไม่ต้องไม่ต้องมีนายหมอคอม และเรียนจากที่บ้านได้เองเลยแบบเนี้ย เออ ฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับผม สอนใช้ VoiceOver ความสามารถใหม่ของ VoiceOver ใน iOS สิบแปด จ้า ไปแล้วกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา ถ้าต้องการสอบถามเรื่อง ไอ ที กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ก็วันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ สามารถกดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมนูหลัก กดเข้ามาเลย ได้ยินเสียงตอบรับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กดเลย เก้า และก็กด หนึ่ง จันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง ใครที่ยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับ ก็โทรมาสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ได้ฟรีนะครับ โดยการกด ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ รวมถึงบัตรสมาชิกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กับผมสีโชค สวัสดีครับผม